BTS ศาลาแดงสีลมคอม สีลมคอมเพล็กซ์ วันนี้พาเดินย่านสีลมนะครับทุกคน ผู้คนเดินพลุกพล่านนักท่องเที่ยวครับมากมาย ผู้คนพลุกพล่านเยอะแยะเลยครับ ไม่เคยมาเดินนานแล้ว ย่าน ฟุตบาท ทำไมสะดวกสบายในการเดิน โอ้ยดูเลย รถรา เนี่ยตรงนี้จะว่าเป็นไฮไลท์ ของย่านนี้นะครับ ที่ตึกขึ้นใหม่สวยครับ สวยครับ พาร์คสีลมนะครับทางเข้า ความเจริญตรงนี้นี่เองที่คนเขาโชว์ครับเขาโชว์ ที่เขามาถ่ายโชว์ครับแต่ผมไม่เคยเดินมา ย่านนี้ ตอนโควิดเขาทำกำลังก่อสร้างอยู่ครับ 2-3 ปีที่แล้ว ถ้าบ้านเรามีอย่างนี้เยอะๆนะครับ สุดยอดนะครับ นะ ถ้ามีอย่างนี้เยอะเลยมี ทางเท้าใหญ่ๆแล้วก็ทาง ของ เอกชนครับมีให้เดินอย่างนี้เยอะๆโอ้โหหรูหรามาหอน ว้าวร้อน ซอยพัดพงนะครับ เนี่ยที่เขาร้องเพลง พัทยาพัดพง นี่คือซอยพัดพงกลางวันนะครับ กลางคืนก็มีค้าขายพลุกพล่าน